สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับฟ้านะคะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่คาเฟ่เปิดใหม่นะคะ ไม่ใช่ อันนี้นะคะจะเป็นสำนักงานบริเวณโครงการสิรัญญาโคมี่นิคมของเรานั่นเองนะคะ ตรงนี้เลย หลายๆคนเนี่ยจะถามว่าคาเฟ่หรอเป็นคาเฟ่หรอไม่ใช่นะคะ นี่เป็นสำนักงาน sales office ของเราค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้าโครงการเลยนะคะ ตอนนี้อ่าแล้วตอนนี้เนี่ยเราได้เปิดเริ่มเปิดให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาจองรอบ วี ไอ พี แล้วก็เป็นรอบ private แล้วนะคะ ซึ่งสามารถมาดูแผนผังที่สำนักงานด้านในได้เลยนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ขับรถเนี่ยก็คือเข้ามาเรื่อยๆ คือเข้ามาในโครงการโฮมเพจนะคะ ก็คือตามทางมาเรื่อยๆเลย เราก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะระยะ เข้ามาปุ๊บก็จะเจออยู่ทางขวามือทางนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้เราก็ได้กำลังเริ่มสร้างซุ้มประตูบริเวณด้านหน้าโครงการนะคะ ตรงนี้เลย ใช่ สามารถจอดรถได้บริเวณแถวๆตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะจริงๆอ่ะเรา มันมีอีกทางจะเข้าไปฝั่งนู้นเนาะ แต่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคือลูกค้าเข้ามาก็คือจอดตรงนี้ได้เลย เรามีพื้นที่รองรับที่จอดรถอย่างเต็มที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูไปอัปเดตดีกว่า อัปเดตหน้างานนะคะ เพราะเพราะปัจจุบันเนี่ยเรากำลังสร้างบ้านตัวอย่างอยู่จำนวนสองยูนิตนะคะ ซึ่งมีความพิเศษมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินทัวร์กันนะคะ อันนี้คือจะเป็นแบบบ้านแบบใหม่นะคะ ที่เรากำลังจะเปิดจองนะคะ ใช่ ตรงนี้เลยตามเข้ามาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นซุ้มประตูบริเวณของเรา บริเวณด้านหน้าโครงการของเรา ซึ่งสังเกตได้ว่าซุ้มประตูของสิรัญญาเนี่ยต้องอลังการทุกโครงการแน่ๆ เราติดตามชมนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสวนส่วนกลางอ่ะพาดูสวนส่วนกลางก่อน ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ซึ่งมีความพิเศษมากๆ รอติดตามได้เลย ที่เราได้เกริ่นเอาไว้เนาะ เราจะมีอะไรนะคะสระว่ายน้ำนะตอนนี้คือแบบ วี ไอ พี มากๆเลย หมดแล้ว โอเค นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณบ้านตัวอย่าง ซึ่งจะอยู่ด้านหน้าสุดของโครงการเลย ตรงนี้นะคะ เป็นบ้านหลังแรกตรงนี้ค่ะ แล้วก็หลังที่สองตรงนี้จะมีความพิเศษมากๆ สังเกตได้ว่าอ่ะสังเกตได้ว่าคือต้องพามาดูใกล้ๆ เรามีขุดอะไรด้วยท่านผู้ชม เรามีขุดบ่อเล็กๆข้างบ้านด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นอะไรรอติดตามได้เลย อันนี้ก็จะเป็นแบบบ้านแบบใหม่ของเรานะคะ เป็นแบบแนว Eco Touch เนาะ ใช่ ตรงนี้นะคะ
ก็คือแบบพื้นที่มันกว้างจนสามารถ
พื้นที่จะบอกว่าพื้นที่อ่ะกว้างมากๆ
อะไรเล่นข้างได้
มันสามารถขุดหรือว่าทำต่อเติมได้เต็มพื้นที่เลยบริเวณด้านนี้ <laughs> อ่าเนื้อที่เริ่มต้นก็อยู่ที่
อย่างที่เราขุดอยู่ตอนนี้
เจ็ดสิบ ตารางวานะคะ ตรงนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางเมตรเนาะ โอเค แล้วก็ส่วนทางนู้นค่ะ ก็จะเป็นแบบบ้านที่เราสร้างไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะ มีทั้งหมด เจ็ด ยูนิต ซึ่งปัจจุบันตอนนี้เดี๋ยวฟ้าจะพาไปดูแปลงสุดท้ายและว่างอยู่แปลงสุดท้ายราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพาไปเจาะ เดี๋ยวพาไปชมแล้วก็ไปเจาะลึกบริเวณด้านในกันเลยค่ะ อ่า อันนี้ อันนี้ <laughs> อันนี้นะคะ นี่เลย อันนี้คือเป็น จะบอกว่าเป็นบ้านตัวอย่างของเราที่มีความพิเศษมากๆ กว่าโครงการอื่นๆแน่นอน ตรงนี้
พื้นที่มันกว้างจนเราต้องขุด
พื้นที่ดู คือพื้นที่มันกว้างมากๆนะคะ คือแบบกว้างมากอะแบบ กว้างกว้างจริงๆ แล้วคือ อันนี้ก็สามารถต่อเติมได้อีกเต็มที่เลยนี่เราทุกคนน่าจะดูออกแหละว่ามันคืออะไร <laughs> ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยเนาะ นี่ ราคาอ่ะบอกราคาเลยก็ได้เนาะราคาเฟสแรกของเราเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองจุดหกสาม ล้านบาทนะคะ เนื้อที่ เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวาอ่ะเริ่มต้น เจ็ดสิบ ตารางวา แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางเมตรค่ะ ตรงนี้เลย อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้าน หนึ่งยูนิตสุดท้ายของเราที่ราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาทฝั่งนู้นนะคะ ไปเจาะลึกด้านในกันเลยว่าเป็นแบบไหนกัน นี่เดินไกลนิดนึง <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านตลอดแนวเลยตรงนี้นะคะ ใช่ อันนี้ก็ใครใครซื้ออยู่บริเวณตรงนี้ก็คือเป็นที่เขาเรียกนะ เป็นที่แบบ อ่า best seller อ่ะจะบอกว่าเป็นที่ best seller มากตรงนี้เพราะอยู่บริเวณตรงสวนส่วนกลางตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ
จะมีกว้างมากกว่า
พื้นที่ฝั่งนี้อ่ะพื้นที่ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่อ่าบ้านกว้าง น่าจะมีประมาณอยู่สองยูนิตนนรถนะ มีประมาณอยู่สองยูนิตค่ะ ซึ่งพื้นที่เนี่ยกว้างมากๆ สังเกตได้ว่ามีพื้นที่เยอะมากนะคะ ตรงนี้ แต่เรายังไม่สร้างเนาะ ตอนนี้เราสร้างเป็นบ้านตัวอย่างก่อน โอเค มาเลยค่ะ ลูกค้ามาชมบ้านหรือเปล่า <laughs> โอเคนะคะ คือลูกค้าสามารถเข้ามาชมบ้านได้ทุกวันเลยนะคะ ตอนนี้หรือว่าถ้าใครอยากจะนัดติดต่อ นัดวันเวลาติดต่อก็สามารถโทรมาก่อนได้เลย เดี๋ยวเราจะ อ่าเบอร์อะไรเบอร์อยู่ที่ เบอร์ที่จะติดต่อมาใช่ไหมคะ ศูนย์แปดหนึ่งอ่ะศูนย์หกหนึ่งค่ะ เจ็ดแปดเจ็ด หนึ่งสี่สี่ห้า โอเค เดี๋ยวเราก็จะเขียนบนแคปชั่นให้อยู่แล้วเนาะ สามารถติดต่อแล้วก็เข้าชมได้ทุกวันเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นเหลือหนึ่งยูนิตสุดท้ายแล้วตรงนี้ราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาทนะคะ คุ้มมากๆ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ โอเค ก็สำหรับวันนี้อันนี้มีลูกค้ามาพอดี ใช่ไหม <laughs> นี่นะคะก็เป็นมุมแบบอันนี้คือช่างเพิ่งเข้าทาสีไปเสร็จเมื่อวานอ่าเก็บสีบริเวณทั้งหลังเลยตรงนี้นะคะ ก็คือลูกค้าเข้ามาก็คือพร้อมเข้าอยู่ได้เลย เป็นบ้านแปลงเปล่านะคะโดยที่เราไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์นะ มีราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาทค่ะ ในที่เขาก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า ตารางวา แล้วก็มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ตรงนี้เลย สามารถมาชมได้ทุกอ่านพามาดูไปไปไปดูภายในบริเวณรอบบ้าน
เราต้องมาลุ้นกันว่าของคุณแดงหรือยัง
ยังไม่ได้น่าจะยังไม่ได้ไข นี่นะคะ
ก็ต้องมาลุ้นกัน
ใช่เนี่ยพื้นที่เยอะมากๆเลย อ่าอันนี้ราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะ ตรงนี้สามารถจริงๆมันสามารถจอดรถได้ถึง สอง คันเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้ แต่แบบบ้าน หนึ่งจุดเก้าเก้า เนี่ยจะจอดได้แค่คันเดียวเนาะ เราต้องต่อเติมข้างๆออกมา ใช่ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ terrace อ่า terrace ลูกค้าก็สามารถต่อเติมหรือว่าเอาแค่นี้ก็ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็ทำเป็นปูหญ้าปลูกต้นไม้ตรงนี้ได้ตลอดแนวเลย เดี๋ยวพาไปดูข้างๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากเข้ามาดูภายในก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างบ้าน เหลือเยอะมากจริงๆ แบบกว้างมากค่ะ สามารถต่อเติมห้องนอนมาอีกได้เลย
ข้างหลังก็กว้างประมาณ
อ่า ด้านหลังเราก็กว้างประมาณนี้แหละ สามารถต่อเติมห้องครัว แล้วก็เป็นบริเวณซักล้าง เป็นครัวไทยได้อีกเลยค่ะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ มาพามาอัปเดตโครงการเท่านี้ก่อนเนาะก็ ยังไม่ได้ไม่น่าได้เปิด อ่าเดี๋ยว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 พาทดลองเนาะ เพราะกุญแจไม่ได้อยู่ ไม่ยังไม่ได้เปิด เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าใครสนใจ <laughs> ต้องเข้ามาชมที่โครงการเองนะคะ แล้วก็
เดี๋ยวขอย้ำย้ำสเปคบ้าน
สเปซบ้านเนี่ยกว้างมาก ๆ อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวานะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยหนึ่ง ตารางเมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถจริง ๆ จอดรถได้ถึง สอง คันเลย ลูกค้าก็สามารถต่อเติมได้อีก ได้อีกนะคะ เต็มพื้นที่บริเวณรอบบ้านเลย สามารถต่อเติมได้อีก แล้วก็แบบบ้านแบบใหม่สามารถเข้ามาจองได้แล้ววันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหกสาม ล้านบาทเท่านั้นค่ะ แล้วเข้ามาเจอกันนะคะ